เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า the best chocolate chip cookie ever นั้นเป็นอย่างไร ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องปาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จากต้นคลิปนะคะปางก็คิดว่า เฮ้ย การที่จะหาคุกกี้ช็อกโกแลตชิพที่แบบอร่อยที่สุดเนี่ย มันจะแบบหาได้ไหม จะเป็นยังไง รสชาติมันจะเป็นยังไง texture มันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะทุกคน หลายๆคนนะคะทำสูตรไว้เยอะมากๆ โดยเฉพาะฝรั่งคือแบบมีเยอะมากใน YouTube ก็เยอะ ใน ไอ จี หรือว่าในแบบ Pinterest ก็คือเยอะมากๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เออ มันเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำ challenge นี้กันค่ะทุกคน โดยที่ปานะคะจะลองทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพหลายๆสูตรแล้วเราก็จะมาลองดูกันว่าสูตรไหนเป็นสูตรที่เราชอบมากที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้บางคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนนะคะ เป็นแบบการทำคุกกี้ช็อกโกแลตที่แบบง่ายมากๆนะคะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเท่านั้น แล้วก็ส่วนผสมก็คือง่ายมากนะคะ ไปลองชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการละลายเนยนะคะ อันนี้ปังละลายไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปล่อยให้เขาเย็นนะคะ อันนี้เย็นแล้วนะคะ เราสามารถนำมาใช้ได้เลย จากนั้นนะคะใช้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ ไข่ไก่นะคะ กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เนื้อออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือส่วนผสมของแป้งค่ะ อันนี้ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เราก็เอามาใส่ไว้ด้วยกันหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้พายนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลงไปเลยค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งนะคะ ตีจนส่วนผสมเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่จะไม่เหลวมากนะคะ จะเหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ถั่วนะคะแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ รอบนี้นะคะ ถั่วก็จะเป็นแบบถั่วผสมผสมกันนะคะเนี่ยปางก็เอาถั่วมาผสมกัน แล้วก็สับหยาบๆนะคะ ช็อกโกแลตรอบนี้คือใช้ทั้งหมดสี่ชนิดเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวปางก็จะขึ้นไว้ให้ว่าปางใช้ช็อกโกแลตอะไรบ้างนะคะ นี่มีหลายเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะคะ หั่นหยาบๆนะคะ ดูเข้มข้นมากอะทุกคน ว้าว จะได้ส่วนผสมเนื้อแบบนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถาดกันค่ะ มะปรางจะใช้ช้อนตวงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะในการตักแล้วก็ตักพูนๆแบบนี้เลยนะคะเอาออกมาแล้วก็ ปั้นน้องนิดนึงเออ นี่เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น จริงๆถ้าใครมีสกู๊ปตักไอติมนะคะใช้สกู๊ปตักไอติมก็ได้นะคะก็จะง่ายกว่านี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปอบกันค่ะ ตัวนี้นะคะมะปรางก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาประมาณสิบนาทีนะคะ คุกกี้เนื้อน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้ากรัมค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะทุกคนโหยก็แบบ หอมมากนะคะทุกคน ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะทุกคน น่ากินมาก โอเคเราจะเริ่มหักน้องแล้วนะคะ นุ่มมากเนื้อข้างในนุ่มมาก โอ้ นี่ค่ะ เราจะเริ่มกินแล้วนะ อืม อืมอร่อยอ่ะ รอบนี้คือช็อกโกแลตเข้มข้นมาก อืม อืม ชอบ สูตรนี้นะคะมันไม่หวานเกินไปอะทุกคนรู้สึกว่ามันกำลังดีมากๆเลยอ่ะมันเข้ากับช็อกโกแลตทั้งสี่ตัวที่ปังใส่ลงไปนะคะมันก็คือมันจะมี milk chocolate ที่มีความหวานแล้วก็มี dark ที่มีความขมๆด้วยนะคะ อืม อืม texture นะข้างนอกมันจะมีความกรอบๆนะคะข้างในก็จะมีความนุ่มๆแต่ก็ไม่ได้หนึบมากนะคะแต่มีความนุ่มๆชุ่มๆอะไรแบบนี้นะคะ อืม อืม เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพสูตรแรกของเรานะคะก็คิดว่าเฮ้ยออกมาหน้าตาโอเครสชาติโอเคเลยนะคะแต่คิดว่ารอบหน้ามันจะต้องหาสูตรที่ดีกว่านี้ให้ได้นะคะทุกคนคลิปนี้ก็คือเอ่อเป็นกับการทำคุกกี้สูตรที่แบบง่ายมากๆนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาลองทำพวก brown butter กันนะคะให้มันมีความยากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเพื่อรสชาติของเขานะคะจะมีความซับซ้อนมากกว่านี้แล้วก็น่าจะอร่อยกว่านี้นั่นเองนะโอเคก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปางด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย